ปอนพร้อมนี่ ก้าวส้มของอย่างเงี้ย มันจะแบบ มันจะนูนขึ้นมาอีกหน่อย สวัสดีครับพบกับพวกเราBANGWHANนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาหาหน่อไม้กันนะครับทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหน่อไม้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาหน่อไม้กันเลยนะครับจะเจอหรือเปล่าก็ไปดูกันเลย เราก็เจอหน่อแล้วนะครับทุกคน
นี่ไหน
ตอนนี้ยุงก็เยอะมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนนะครับทุกคน
ฝนเพิ่งตกเนาะ
โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลย
ก็ลึง
แอคทีฟมันไร้แกะช่วงนี้
อันนั้นคือหน่อนะครับทุกคน นั่น
นอบุญนอบุญ
เขาเรียกว่าหน่อนะครับทุกคน ถ้าจะเรียกอีกหนึ่งอย่างก็คือ หน่อใช่ไหม
อืม แม่นะ สกัดดาวลุงมัน
แล้วก็ต้อง
อืมได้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 
เรียบร้อย
นี่ทุกคน
หนึ่งหัว
อืมเหมือนจะเป็นแมงนะครับ
เนี่ยนะพอจะได้ขึ้นนะ
หนอนเริ่มกิน
อ๋อกินตั้งนานมันเนอะ
แม่น ลองลองไปคัดดูนะ
ทุกคนครับเนี่ย หน่อมันไม่ดีครับเนี่ย มันโดนแมลงเจาะ คือแบบว่า เชี่ยมพังหมดเลยนี่มีหนอนด้วย หนอนมันเสียแล้วครับทุกคน
เอาไปเหรอ
เดี๋ยวก็ยืนไว้อะไรมาครับ ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค ไปเดี๋ยวเราก็ไปหาอีก
ช่วงนี้ติ่งมันลาย
<laughs>
เริ่มไร้สาระ
ลายสนักนัก เก๋ไปหน่อย ดูความคมครับ เฮ้ย เอ๊ะบัดดี
บดีอ่ะ
อืมนะ
เอ๊ะช่วงนี้อย่างบดีฮะ
นอนเต็มเลยนะ
นอนเต็มเลยเนาะ
อืมครับ นี่ก็หนอน กินหนอนแตนหน่อเลยครับ
โปรตีนนักอ่ะ
โปรตีนเยอะ
ไม่ได้
อาการของคน
เสพติดน้องอ่ะ
เสพติดเนาะ นี่ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ดีหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน แต่ว่าหัวมันเล็กนิดนึง โอเคแต่เราก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามหาเรื่อยๆครับตอนนี้คือแบบเราก็เจอเยอะนะครับทุกคนแต่ว่า มันเป็นแมลงอะแมง
ไม่เจาะ
แมลงมันเจาะมันนะครับทุกคนก็คือแบบ มันก็เลยกินไม่ได้ นี่ เนี่ยอันนี้ดีหน่อย โอเค เสื้อนี่เป็นคนที่ค้านเอา
นี่หอยไปหอยเลยนะ
หน่อเล็กไม่เอาเอาหน่อใหญ่
เนี่ย อันนี้ถ้าถ้าเรากินไปมันจะกรอบกรอบกว่าหน่อปกติเลยมันเริ่มแก่
หมอ มันจะแข็งหรือเปล่า
แข็งเลยแหละ ต้นเป็นแสน ต้องเป็นเซียนหน่อ
ถึงกับลมอ่ะ
โอ้ใส่มาก็
แต่มีนักเนาะ
มันก็ยังแต่งคือ
แข็งน้ำเหลือง
ไปแต่ง ก็มันเกิน
อืมฮะ
ขาวจั่ว ฮี่ <laughs> อร่อยเนี่ยทุกคน
เอออันนี้สีหมอเลยตะกี้
แต่งจะดี
เออไหนเบ้น
เน่า
เน่าเหีย โอ้นี่ก็เหมาะ
อืม อันนี้ก็ขาวจั่ว เหมาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักของเราครับที่เราสร้างนะครับทุกคนแต่ว่าที่พักของเรานี่ก็ ที่แหล่งนี้มันไม่มีน้ำนะครับทุกคนแต่เราก็ มีน้ำให้ใช้อยู่นะครับช่วงหน้าฝนนั่นก็คือ
เล่นนะ
หลังคาของเราคือแบบไอ้
อ๋อที่กักเก็บน้ำอ่ะ
มันคือแบบ ที่กักเก็บน้ำได้ดีมากอ่ะโอ้โหแบบดู
โอ้
โอ้แล้วก็เยอะมากเลยครับทุกคนก็คือแบบ
ดีกว่าเหมือนล่ม
แต่มันแต่มันไม่รั่วนะครับทุกคนเพราะว่า
เออ
ผ้ายางที่เราเอามาปูนี่คือมันหนามาก เดี๋ยวเราก็เอาไว้ล้างมือกับ ล้างสัมภาระของเราโอเคตอนนี้เราก็เก็บมาออกก่อน
ถ้าเป็นหน่อยาวๆขึ้นไปนะเราจะกินตรงโคนมัน
เฉพาะโคนนะ
ตรงที่ ครับตรงที่มีดมันหั่นได้ครับ
อ่า
เวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะ กรุบกรุบกรุบ
อ๋อแปลว่าคนนี่กับคนคนตรงนี้ไม่ได้เนาะ
แม่น ครับอย่างตอย่างตอนนี้เรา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 ตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่า
ไอ้ตรงที่มีดหั่นได้นะ แล้วมันจะอยู่แถวๆเนี่ยครับ ตรงข้อของมัน เราก็ตัดตรงข้อของมัน
อ่า อันนั้นคือทิ้ง
ทิ้งครับ แล้วก็นี่มันจะอยู่ตรงส่วนนี้
อ๋อ
แล้วไอ้เอาตรงที่มีดหั่นได้นั่นคือที่เรากินได้ มาอยู่ตรงโคน
ก็คือถ้านอกนั้นคือมันจะแข็งเนาะ
ครับ ถ้านอกนั้นมันจะแข็งไปแล้ว นี่
เนี่ยนะ
เอาน้ำมาล้างหน่อยนี่
ยี่นี่คืออย่าง
หนอนยุง
อ๋อ
นึกว่า
ธรรมดา
นึกว่ายุงมันอย่างมันไหล โคตรคัน เดี๋ยวเราล้างหน่อย
ไม้นี่ก็เหนียวไง
เล็บ
ยุงเนี่ยมันตัวใหญ่วะ กินเลือดใครมาวะ
กินเลือดไข่ไหม
กูแบบ
ไอ้ต้อมเนี่ยอะ
เนี่ยนะเต็มหน้าเต็มตาเนี่ย
ขี้ข้า ขี้ข้ามันจะเป็นแดง
ตาย
หอมตุ้มเนี่ย
เนี่ยอย่าไป
โอ้
ฝ่านี่เต็มนี่เลยนะ
มันมานอนกันนี่เนี่ยฝนตกอันนี้ย้อลงมาเรียบร้อยเลยเนี่ย
ตั้มไหมเนาะ
ปะโทษมันตึงแกนอกนะแก้วกันนะ เออ เนี่ยอันเนี้ยต้องลงอ่ะ เออเออโอเค
นี่เป็นหมอวจีเนาะ
ย่างเหรอ
เผา
เผา
นิดหน่อยบอกความมันแห้ง
ลืมได้ ลืมน้ำปู
ลืมน้ำปูถ้ามีน้ำปูเนี่ยแบบดำๆเข้มๆ
คนเรื่องเงียบเถอะ
หอมหอม
หอมหอม
อ๋ออย่ามากำคุณ
เกลือ
ใส่ตั้งแกนแต่
กินโฮเกนเลย
อ๋อเลยเหรอ
กินโฮเกนเลย
เป็นไงเจ้า
อืม รถมาแล้วรถเริ่มมาแล้ว
ลำอยู่นะ
รถเริ่มมาแล้วใครที่ไกลปะ
คือเขาว่า
กำลังจะเล่น
อืมหาชิงก่อนแล้ว
อืมตายแล้ว
กำลังจะเล่นว่า ไม่เห็นได้มีไข่ไก่มันนี่สักคน
มันต้องเผื่อเลยนะเพื่อน
โอ้
โอ้โห
อันนี้สุดยอด
มันสุดยอด
สมัยหูดเอาอ่ะ
อืม ลงไปแคบนะนี่ลงไปนี่จับพอดีอ่ะ
โอ้
ขวัญ
แต่ก็มีหืนน้อยๆอยู่
อืมเหิน แน่นครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมารับประทานอาหาร
อืม
โอ้
เรียบร้อย
สนามทั้งป่า
อือ
ปะโถ
อือ
อันนี้กรอบว่าแข็งเนี่ย
กรอบ
กรอบเนาะ
เหมาะอือ ฟังเสียงฟังเสียง
เด็ด เดี๋ยวเหรอเว้นละ
ของผมก็จะกินแบบ หน่อแกงของตั้มครับ อืม อืม
กรอบแต่
เหมาะ
รสชาติมันได้ครับผมแต่ว่า เราแบบ เราต้มแค่หนึ่งน้ำเอง มันก็เลย
นึ่งน้ำนึ่งน้ำอธิบายนึ่งน้ำสองน้ำเลย
สองน้ำสองน้ำ เราต้มสองน้ำ
เราเราต้มสองน้ำเองครับทุกคน
เอออธิบาย
มันก็เลยแบบ หุนหุนคุนคุน ภาษากลางเขาเรียกว่า
มัน เออนั่นอ่ะ
มันอื่น
มันขม
มือคมเออ
เออมันก็จะแบบ มันก็จะขมๆนิดนึงนะครับความจริงหน่อเขาต้มกี่น้ำ
สามน้ำเป็นอย่างต่ำครับ
สามน้ำเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
อืมรู้สึกว่า
สามน้ำนี่คือต้มแล้วแล้วน้ำทิ้งเนาะ
น้ำทิ้งครับก็เอาใหม่แล้วเอาน้ำใส่ไม้แล้วใส่เกลือไปสักหน่อยไปตัดโขมมันครับ
เออเออ อืม
หน่อมันเริ่มโขมแต่ตอนนี้กินผักกาดเลย
นี่ นี่ก็คือพริกแก่นะครับทุกคน
พริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
โอเค
ดีนะมีคนแก่
อื
เพชรไปได้แล้วกลัวฮ้อนเลยนะ
ม อือมันร้อน
ปอนเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ด
แล้วแต่ผมจะเผ็ด
แต่ชอบกินเด็กนะ
นะ
กูได้มาแล้วโบ
ได้ได้
ฮะ ร้อนอ่ะ
ไม่ค่อยเผ็ด
ปอเพียรเอา
ไม่ค่อยจะเผ็ดเท่าไหร่
ฮ้อน เป่ามือเยอะ
มีสต็อปมาอยู่
มาเลยแต่ลิ้นนั่นนะ
อืม
อันนี้ก็
อืม
ยอด
อ๋อ อยากก็พี่อะ
นี่
น่ะ
ผักละ ผัก
ชะอม
ชะอมนะครับทุกคน เราก็จะหูดแล้วก็กินมันแบบนี้
เดี๋ยว แล้วจะหูดนี่คือ
อืม
รามา
อืมเนาะ
มันมีข้าวหุงฮ้อนๆเนาะ
แต่นาตรงกับพี่ก็บอกละ
เนาะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็หาหน่อไม้เสร็จแล้วก็มาทำแกงก็ใช้เวลาเยอะนะครับ กว่าเราจะต้มหน่อให้มันแบบ ให้มันพอกินได้นะครับ ที่จริงต้องต้มนานกว่านี้อีกนะครับ แกงเราก็เป็นแกงแบบพื้นเมืองเลยนะครับ หาวัตถุดิบจากบ้านมาแล้วก็มาหาหน่อในป่านะครับ ทุกคน
ใช่ครับ
ก็สำหรับตอนนี้ก็ยังรู้สึกชาลิ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะชูรสหรือว่าความร้อนนะครับทุกคน
น่าจะร้อน
ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันดูนะครับ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค